คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่ผมอีกแล้วเช่นเดิมนะเฮียปาพาแตก Ver.3เองนะเพื่อนนะวันนี้ก็อยู่กันในหน้าเกมของ Fortune Ox หรือว่าเกมวัวทองจากค่าย PG เช่นเดิมครับผม วันนี้ขออนุญาตพกทุนมาหนักหน่อย 15,000ผมว่าจะมาจัด bet เริ่มจาก bet เยอะๆหน่อยช่วงนี้เห็นเขาว่าวัวทองมันซิ่งจัดนะ ขออนุญาตเปิดไปที่ bet 100เลยละกันนะมันนะก็รับชมคลิปเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะ แนะนำให้ทำตามแหละ เช็คอาการเครื่องติดหรือเปล่า วัวทองวันนี้ขออนุญาตไปแบบเบาๆกันนะเทอร์โบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอแบบ off เทอร์โบไปก่อน ถือว่าล้างได้ดี มาเปิดเทอร์โบแล้วซิ่งแล้วผม30หมุน ยังไงเพื่อนทำไมมันวืบวาบอย่างนั้นล่ะ ยังไงโดดหรือเปล่าโอเค ช็อตนี้ยังได้โดดนะผม แล้วก้อนทองมาด้วย ขาคู่โอ้โห ตรงกลางไม่มา แล้วส้มยังไงเพื่อน ถ้าคูณ10ก็ได้อยู่โอ้โห450นะผม นิดหน่อยเท่านั้น ไปกันต่อตอนนี้คือเข้าเนื้อจัด ดูดิหลังๆเริ่มไม่คำนวณแล้วอะไรของมันวะ ยังไงเพื่อน วัวทองนี่อาการนะ ไหนเขาบอกว่าซิ่งไง นึกว่าจะมาเร็วอะผม ไปเลยละกันเพิ่มเบ็ด มันลดหวบอยู่นะแป๊บเดียวจะหายไป 5,000 แล้วนะเพื่อนนะ กระจิกกระใจจะไม่ดงไม่โดดโอเค กำลังจะแบบทำทรงน้อยใจครับผมแล้วโดดจริง ก้อน ยังไม่ทันลุ้นเลยมันหล่นมาแล้วไอตัวประทัดเนี่ย ยังไงเพื่อน โอ้โหแดงเหมือนกันนะแต่มันซองกับมันถุงนะคนละอย่างเพื่อน ยังไงครับผม มา ส้มสรุปให้มันจบที่ส้มนะเพื่อนนะ โอ้โห เบาจะจัดไปเลย โอเคโดด3เอาเบส200โดด2รอบ แต่ยังไม่คูณ10ยังไม่มาเลยนะเพื่อนนะ ยังไง ก้อนทองนี่แหละเพื่อนสักทีสักทีโอ้โห มันหล่นคู่บ่อยมากนะ แต่ไม่ลงมาสักทีนะเพื่อนนะ เอ้าโอ้โห จะหายจะฟ้ามนึกว่าคูณ10นะ แล้วผมยังไม่เคยได้ และดอกนี้เกือบเต็มเท่าไหร่เอ่ย 9,000 โอเค ถือว่ามาดี กลับมาบวก 5,000 อีกแล้วผม ขออนุญาตลด bet กันหน่อยละกันกลับไปที่ bet 100เท่าเดิม bet 200น่าจะโดดไปแล้ว แตกไปแล้วนะเพื่อนนะสลับ bet ยังไงเพื่อน โอ้โหอุตส่าห์ปล่อย auto หมุนยาวๆนะ ไม่ติดอะไรเลยผม โอเคก้อนทอง4ตัวหรือเปล่า 3,030 ครับผม แล้วขึ้น 21,000 ไปได้ต่ออีก10ทีนะ อีก10ทีเพื่อน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ3ทีสุดท้ายไป2โอ้ หนัก อากการหนักไปแล้วผมขออนุญาตไปที่ bet 200เช่นเดิม ขออนุญาตเช็คอาการอีกสักนิดหนึ่ง30หมุนไป มันจะสักเท่าไหร่ เรายังพอมีงบได้อยู่ 5,000 นะเพื่อนนะ ถึงจะไม่เข้าเนื้อ ต้องใจเย็นนิดนึง ตอนแรกผมคิดว่ามันจะซิ่งกันตอนนี้มันไม่ซิ่งไงผมว่าขึ้นเป็นเวลาช่วง บ่าย 3:40นะเพื่อนนะ โอ้โหปกติขึ้นบ่ายขึ้นเที่ยงก็ดีอยู่แล้ว บ่ายโมงอะไรเงี้ยนะ อันนี้มาขึ้นเย็นปุ๊บโอ้โหโดนเลยนะเพื่อนนะ มันซิ่งแค่ 5,000 อ่ะมันขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้แล้วผม ยังไงดีไป30หมุนแล้วกันนะ bet 100สลับกันอยู่เงี้ยสวิตกันไปสวิตกันมานะเพื่อนนะ ใจผมไม่อยากลงจาก100เลย ยังไง นึกว่าจะโดด อีก 3,000 แล้วตอนนี้ <coughs> คือว่าเข้าเนื้อแล้วนะ ยังไงเพื่อนโอ้โห สาภาพสาภาพ ก้อนทองมาปลอบใจ 1,000 โอ้โห เบาหวิวว่ะกลายเป็นเข้าเนื้อเฉยนะเพื่อนนะ ขออนุญาตไปต่ออีก10หมุนไป มันจะสักเท่าไหร่เพื่อน bet 100มันยังไม่โดดเลยมั้งวันนี้ แซวไปนิดเดียว งึกงักเลยโดดหรือเปล่า โอเคครับผมก้อนทอง4ตัวเหล่านี้คือ 2,000 อ๋อเมื่อกี้ 3,000 นะ คนละอย่างคนละอย่างโอเคแล้วกลับมาเท่าเดิมได้ จะหาบวกอีกนิดหน่อยดีไหมนะ ขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะ ลงเบ็ดลงเบ็ดไม่ใช่ลงจาก stream นะลงเบ็ดไปเลย80เบาๆ เฮ้ยก้อนทองก็มาดีอยู่เนี่ย ยังไงเพื่อนอย่าเว้นนานเดี๋ยวโอเคครับผมมาแล้ว โอ้เสียดาย ไม่น่าลดเบ็ดเลย หรือว่าลดแล้วมันแตก ยังไงอะไรยังไงครับผมแล้วดอกนี้ 8,000 ใช่หรือไม่ แน่ๆแล้วผมว่า แล้วมาดูนะผม อยู่ดีก็ซองแดง หล่นเฉยนะ ซองแดงหล่นเฉย กลับมาบวกได้แล้วว่ะ พอดีไหม อีกทีโดดหรือเปล่า ยังไง10ที 10ทีไปปัดเศษ เอาเทอร์โบออกด้วย ยังไงเพื่อนโอเคก้อนทองได้อยู่ ขึ้นมานิดหน่อย300ปัดเศษนะเพื่อนนะ ถ้าฟุกแตกก็จะดีไปเอ้ย เลขสวยแล้วมั้งผมขออนุญาตพอแค่นี้ด้วยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมันจะไม่บวกสากลนะตอนนี้ก็บวกมา 8,000 ไก่ 3,033 เน้นๆแล้วนะเพื่อนนะ เนี่ยก็2 3 3 3 3ไปเลยนะผมก็โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับ ส่วนใครอยากเล่นเกมเดียวผมนะเข้ามาแจมได้ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย